ขอบสนามหามมาเล่าอัปเดตวงการกีฬาที่ดูแล้วฮาโดยไม่ต้องอ่าน คุ้มแน่ เจทีเชื่อปีเตอร์เช็คช่วยปืนเซฟ สิบห้า แต้มหากย้ายซบจริง จอห์นเทอร์รี่กัปตันทีมคนเก่งของเชลซีเผยว่าปีเตอร์เช็คจะช่วยอาร์เซนอลรักษาแต้มราว สิบสองถึงสิบห้า คะแนนต่อหนึ่งฤดูกาลหากเพื่อนซีร่วมค่ายย้ายไปเล่นกับคู่ปรับร่วมกรุงลอนดอนจริง โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาสื่อโหมข่าวนายด่านชาวเช็คตกลงย้ายไปเล่นกับไอ้ปืนใหญ่ในฤดูกาลหน้าอย่างหนาหู ภายหลังเขาต้องเสียตำแหน่งมือหนึ่งในทีมสิงห์บลูให้กับติโบกูตัวในปีที่ผ่านมา ล่าสุดครับ เจทีก็กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเช็คจะทำให้ทีมใหม่ของเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอน มีการพูดถึงข่าวอาร์เซนอลเซ็นสัญญากับเช็คถ้าพวกเขาได้ตัวเช็คจริงเนี่ยเขาจะช่วยอาร์เซนอลแข็งแกร่งขึ้นแน่ เขาจะช่วยปืนใหญ่เซฟแต้มได้ สิบสองถึงสิบห้า คะแนนต่อฤดูกาลแน่นอน เช็คเนี่ยเขามีความเป็นมืออาชีพที่น่าเหลือเชื่อมากเมื่อปีที่ผ่านมานะ เมื่อคุณหลุดจากทีมตัวจริงมันยากที่จะรอมยับได้ แต่เมื่อเขากลับมาสู่ทีมเนี่ยเขาก็ยังทำผลงานได้ดีเหมือนเดิม เขาสมควรได้รับเครดิตเรื่องนี้มากๆ เราเข้าใจว่าเขาต้องการลงเล่นเป็นตัวจริงนะ แต่ไม่มีใครอยากเห็นเขาย้ายออกจากสโมสรหรอก และผมบอกเลยว่าเขาจะเป็นที่คิดถึงของทุกคนที่นี่ และจะช่วยให้ทีมใหม่แข็งแกร่งขึ้นไม่ว่าจะไปที่ใดก็ตาม แต่เมียนายเนี่ยปล่อยไว้ที่เชลซีได้ เราช่วยดูแลได้นะเพื่อน ขอบสนามเพจกีฬาวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องอ่าน ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ของท่านมีค่าโปรดกดให้พวกเราด้วยนะครับ
Jerk it out.